อย่าลืมนะฮะ กาแฟ ด็อกเตอร์พีฮะ
กูกินไม่เป็น มึงไม่ต้องมาเสือกสอนกูหรอก
ชื่อนี้มีแต่ความอร่อยป้ารัตนาชิมทุกซองแล้วนะครับ
โอ้โหปากหมา
ชิมยัง
กูไม่เคยแดก
ป้ารัตนาบอกว่าอร่อยอร่อย
ไหนดูมันพูดเองนะ
ใช่ไหมฮะ
พระย่อมรู้
ป้ารัตนาชิมแล้วใช่ไหมฮะ
กูไม่เคยกินเลย
สีเขียวป้ารัตนา ดีดทั้งคืนนะ
อืมดูพูดเลย
อ่าสีแดงมาก สีแดงนะฮะ
อาจารย์เขาจะแข็งทำพูดอย่างนั้น
สีแดงก็มีนะครับ ป้ารัตนาขมไหมครับรุ่นรุ่นนี้ขมไหม
มึงแดกกูไม่ได้แดก
ก็ล่าสุดป้ารัตนากินเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยกูไม่เคยมาเทเลย
ป้ารัตนาอร่อยอร่อยคืออะไรอ่ะ กาแฟนี่ไม่ใช่เหรอ
กูไม่พูดละ
ป้ารัตนาการันตีความอร่อยนะฮะกาแฟเนี้ยเพราะป้ารัตนากินทุกวันครับ
ดูพูดเลยไม่เป็นความจริงเลย
แล้วก็กินทุกวันไหม
ขอพระทำ
แล้วป้ากินทุกวันไหม
ให้ จะไปพูดให้พี่โนด
แล้วป้ากินทุกวันไหม
กูไม่เคยแดกมึง
ไม่เคยกินนะครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวจะไปพูด